สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำตัวอักษรแบบขีดทับนะครับ เพื่อนำไปโพสต์บน Facebook นะครับ เพื่อให้ไม่เบื่อกับการโพสต์ status นะครับ เป็นลูกเล่นใหม่ๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง ในการทำในการโพสต์นะครับ ส่วนแอปในการทำก็ไม่มีนะครับ แต่เป็นเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเว็บไซต์ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเราเข้าไปในลิงก์หรือเว็บไซต์ที่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ Text box แรกนะครับ ให้เราพิมพ์ ประโยคที่เราต้องการนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเราก็เลือกรูปแบบว่าจะให้ตัวอักษรเป็นลักษณะไหนนะครับ อาจจะเป็นดอทนะครับ หรือจะเป็นจุดไข่ปลานะครับ ในที่นี้ผมขอเป็นขีดทับเป็นธรรมดาครับตัวแรก เมื่อเราเลือกเสร็จนะครับ ให้เรา Copy Text Box ที่ 2 นะครับ ก็คือตัวที่เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมในการแสดงผล เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์มันแสดงผลออกมาในลักษณะนี้นะครับ เราจะอ่านไม่ออกนะครับ แต่ให้เราพิมพ์ text box แรกให้มันถูกต้องก็ถือว่าเป็นที่ใช้ได้นะครับ เมื่อเรา Copy เสร็จนะครับ เราก็ไปที่ Facebook ของเรา แล้วเราก็โพสต์ status ตามปกติของเราเลยครับ ก็วางไป ก็จะเห็นว่าประโยคที่เราพิมพ์นะครับ มันก็จะมีลักษณะมีขีดทับตัวอักษรตลอดแนวนะครับ หรือเราจะผสมกับตัวธรรมดาที่ไม่มีการขีดทับก็ได้ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ หรือเราจะเน้นเฉพาะคำบางคำเราก็ไปพิมพ์ในเว็บไซต์แค่คำนั้นหรือประโยคนั้นนะครับ แล้วก็ Copy มาวางต่อจากประโยคเดิม จากนั้นเราก็โพสต์ไปตามปกตินะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม คงไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนครับผม สวัสดีครับ